แล้วก็วันนี้นะฮะนิวก็จะพาเพื่อนๆได้มาอัปเดตตลาดหนองฮ่อนะพี่นิวมีแขกรับเชิญพิเศษหนึ่งคนนะฮะเป็นใคร เดี๋ยวตามพี่นิวไปฮะ คนเยอะจริงๆฮะ นี่ครับอ่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อน
ครับ ชื่อไทเกอร์นะครับ ก็เปิดร้านขายเสื้อผ้ามือสองเหมือนกันนะครับ
อ๋อแล้ว หนองฮ่อมาบ่อยปะ
ก็ก็มามาอยู่ครับแต่ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
อ๋อเคยมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ตอนเนี้ยที่เนี้ย
อันนี้เหรอ
เออ
มาได้ประมาณโอ้ก็หลายปีอยู่นะพี่
ตั้งแต่
ที่มาเดินนะ
เด็กๆเด็กๆเคยมาเดินไหม
ถามเด็กไปอืมก็เด็กๆเลยอ่ะ
อ๋อเลยเหรอ
ครับ
แล้วแล้วเป็นไงฮะที่นี่เขาวิพัฒเขาอะไรพัฒนาไปเยอะขนาดไหน
พัฒนาเพราะว่าตอนที่ผมมา อันนี้รอบล่าสุดนะ
เออ
ประมาณเมื่อสี่ห้าเดือนที่แล้วมันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้พี่ เดี๋ยวนี้
จริง
คือคนเยอะมากตอนเนี้ยแล้วยิ่งเข้าฤดูเนี่ย
เออเออ
high season นี่คนโห
อ่าฮะ
เพียบเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่นิวกับพี่ไทเกอร์นะจะพาทุกคนมาอัปเดตแล้วกันเผื่อ
ครับ
หน้าหนาวใครอยากจะมาที่นี่นะก็คือมีทุกวันเลยนะ
อ่าใช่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  ทุกวันวันนี้วันอะไรวันเสาร์
วันเสาร์
กับวันอาทิตย์
อ๋อสองวันเนาะ
อ่าสองวันสองวันที่นี่มีทุกอย่างไงพี่
ใช่ไหม
มีของเก่ามี เสื้อผ้าพระเครื่อง
เออ
วิทยุอะไรมีหมดอ่ะ
ถ้าสมมติว่าใครอยากจะมาฟาร์มของก็
อ่าอู้เยอะ
ให้มาให้มาแต่เช้าแล้วแล้วมีแบบว่าร้านลับมา
คือ ร้านลับเหรอ
มีปะ
ร้านคนรู้จักอย่างเงี้ยนะ
เออร้านลับๆของของหลุดหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูดูดู
มีปะ
หลุดหลุดผมไม่แน่ใจนะอันนี้รับประกันไม่ได้
ไม่แน่ใจเหรอ อ่ะโอเคอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้วันนี้ให้พี่ไทเกอร์เป็นไกด์พาพี่นิวไปดูซิว่าเราจะมีอะไรใหม่ๆ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกัน
โอเค เดี๋ยวจะพาไปไหนร้านร้านลับคืออะไร
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราไปดูแจ็คเก็ตไปดูพวกไอ เขาเรียกว่าอะไรแบบงานวินเทจกันก่อนนะ
อ่าโอ้แต่ว่าวันนี้คนร้านเยอะจริงๆเนาะ
เยอะจริง
ร้านเยอะจริง
คือที่จอดรถแทบไม่มีอ่ะ
อ่ะถ้ามาสายก็อย่าหวัง
โอ้โหเมื่อกี้วนกี่รอบสอง สองรอบอ่ะ
นี่ไหนฮะถึงแล้วเหรอ
เดี๋ยวดูดิก็เนี่ยเป็นร้านขายอย่าง Dickies Carhartt เนี่ยไปหมดเลยเนี่ย
โอเค ขออนุญาตดูของหน่อยนะครับเขาขาย
โอ้นี่อันนี้เยี่ยม Carhartt ครับ
เอียมของยุคปีอะไรครับพี่
ได้ครับ
อ๋อแปดศูนย์
แปดศูนย์ถ้า canvas นะ
อ๋อผ้ากันวาด
ยีน
ราคาหลักร้อยครับผมขายหลักร้อยครับผม
หลักร้อยโอ้ถูกถูกนะ
หลักร้อยครับร้อยเท่าไหร่อ่ะ
แปดร้อยห้าสิบดิก Dickies สี่ร้อยห้าสิบ
อ่า
เออโอ้ดูราคาดีราคาดี
อ๋อ ราคาดี
ราคาดีครับราคาดี
อ๋อราคาดีเหรอ
ใช่ใช่
เอ้ย
หลักร้อยอ่ะเยี่ยม Carhartt อ่ะถูกนะ
ตัวนี้สายไม่ไม่ค่อยดี
อ๋อแต่อันนี้เขาเขาเรียกว่า double knee เหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นเอียมก็มีเป็น double knee เหมือนกันแบบขาต่อ เฮ้ย
ใช่ใช่เองก็มีเลยพี่
อืม
Dickies
โอ้อันนี้ละละ
Armani
พี่ตั้งอยู่ ตรงนี้ประจำไหม
ครับอยู่ตรงนี้ประจำครับ
อ่าโอเคนะเพื่อนๆใครแวะมาหนองฮ่อก็ อันนี้ซอยอะไร
โซนเฮดครับโซนเฮด
โซน H
ครับผม
โอเคโซน H ตรงหัวหัวซอยพอดี
อืม
ครับ
ครับผม
อ่านะมาดูนะทุกคน
ของสวยมากนะ
แปดสิบแปดสิบคืออะไรอ่ะ
กางเกงขาสั้นไม่ไม่ครับ
จริงเหรอ มีทรงแบบ
baggy baggy
ไม่มีไม่มีครับ
<laughs> ใช่ไหม
ถ้ามีก็จะ
จัดเลยเหรอ
จัดเลยนะ
<laughs>
แล้วขายาวเท่ากันเหรอครับ
ครับผม
แปดสิบเหมือนกัน
ยาวมีตั้งแต่ร้อย
อ๋อตั้งแต่ร้อยเหรอ โอเคอันนี้ราคาไปต่อได้
อืม ไปต่อได้ไปต่อได้
ซื้อจำนวนเยอะ ราคาก็ ลดได้อีก ขออนุญาตนะครับ ได้ครับ ขออนุญาตนะ อุ้ย
โอ้ยแจ็คเก็ตทหารอะ
สเก็ตทหาร
แจ็คเก็ตยีน
อืม อันนี้ปีอะไร
อันนี้ได้เอหกห้านะพี่
ฮะ
ได้ปีลึกอยู่อันนี้ปีลึกอยู่
ลึกอยู่ใช่ไหม โอ้
ก็ได้ แบรนด์เนาะนี่ เป็นสวยนะของเขาสวย
สวยเนาะ
ครับ
งานเกี่ยวกับพวก military เนาะ
ใช่ใช่
ทหารล้วนๆแล้วแล้ว ขอขอคุย แล้วแล้วเอ่อรุ่นไหนในร้านที่แบบค่อนข้างหายากมีประวัติ ตรงไหนที่ที่พา
อ่า Canadian ไอ้ Canadian ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ตัวนี้
ที่เป็นแจ็คเก็ต
อ๋อตัวนี้เหรอฮะ
อืม
ตัวนี้คืออะไรครับ
เป็นมันเป็น parka ของ Canadian นะครับ Army ส่งกระเป๋าแบบพวกญี่ปุ่นก็จะชอบกันนะ
อ๋ออ๋อ
อืมสวย
แต่มันขาดขาด hood ไป hood มันไม่ไม่มีต้อง
ครับ อ๋อคือฮูด
ถ้าสมมติแบบมันจะต้องมี
ฮูดก็คือปากกา
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้เปิดเสนอราคาเท่าไหร่ฮะ
ห้าพันห้า
ไว้สวย
หาไม่ค่อยได้แล้ว
หาไม่ได้เลย แล้วสมมติว่าใครสนใจดูมีมีเพจนะ
ไม่ได้ทำเพจครับ
อ๋อ อ๋อก็ต้องมาที่นี่
ที่นี่อย่างเดียวครับ
โอเคมาโซน H เนาะ
ปกติผมทำงานประจำใช่ครับตรงเอส
โอเค อ่ะได้นะครับทุกคนมาได้เลย อื
โอ้ร้านนี้ยีนเยอะร้านนี้ยีนเยอะ
มร้านนี้สวยโอ้ย เอาเรื่องนะ นี่คือสกรีนสกรีนเพิ่มหรือมามาตั้งแต่แรกครับ ได้มาอย่างนี้ อ๋อได้มาอย่างนี้เหรอครับ น่าจะวาด วาดมือ paint เนาะ เอ้ยสวยงาม แต่ไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์อะไร สวยเนาะ
อืม
เปิดเท่าไหร่ครับ สามพันบาทนะคิดว่านี้อาจจะเป็นงาน paint วาดมือนะก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เคยมาละ สวัสดีครับ อุ้ยอย่างนี้เขาก็จะเน้น งานเก่าเยอะเป็น ส่วนใหญ่นี่จะเป็นงานงานเก่างานใหม่
ครับผม งานเก่าเยอะกว่าครับมีงาน
ของงานเก่าเยอะกว่า คิสเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้แปดแปดร้อยครับ
มัดย้อม อ๋อแปดร้อย Guns N' Roses ล่ะครับ
นี่สามร้อย
อ๋อสามร้อยเป็นงานใหม่
ครับผมงานใหม่นี่งานเก่า
อันนี้ Pink Floyd เก้าร้อยห้าสิบ
ครับผม ครับผม
Iron Maiden
ครับผม แต่ป้ายมันไม่มี แต่ตามป้ายรถได้หมด
อ๋อโอเคจำหน้าจำหน้าพี่พ่อค้าไว้นะ
ครับผม
ยินดีต้อนรับครับ
นี่
ใช่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
ร้านพี่เป็น ส่วนใหญ่เป็นแนวแบบ workwear หรอ
อ่าเขาเรียกว่าอ่าสินค้าแบบตรงยุคมีหลากหลายรุ่นรองครับพี่วินเทจมันมีทั้งพวกอ่า workwear มั่งพวก T-shirt มั่งพวกกันหนาวอะไรหลายอย่างผสมผสานเขาเรียกว่าสมบัติประกันชม
สำหรับคุณผู้ชมอันนี้เป็นเสื้อของพี่เอง
ครับ ใช่ของผมเองทุกทุกอย่างมีดีเอ็นเอผมในทุกอย่างมี
อืม
อ๋อแปล
ของในครอบครัว
แปลว่าส่วนใหญ่ไซส์ก็จะเป็นไซส์ขนาดใหญ่
ประมาณนี้ใช่ครับเท้าครับ
เอ็กซ์ แอล
L X L แล้วก็มีของอ่าเด็กๆวัยรุ่นมั่งพอสนุกครับผม
L อ่าโอเค อยู่ตรงนี้ประจำ
ใช่ครับตรงนี้ประจำเจอกันได้เต็นท์ส้มครับ
ซอยซอย H เนอะ
ครับผม
ท้ายสุดเต็นท์ส้ม
ครับผม
นะฮะมาได้
มาได้เลยครับผม
ถ้าใคร กำลังมองหาเสื้อแบบ เสื้อกันหนาว มาเลยที่นี่เขาแล งานสวยมาก แต่ต้องเป็นคนไซส์แบบไซส์ใหญ่หน่อยนึงนะ ซอยนี้มีอะไรบ้าง
ซอยนี้อ๋อต้องดูพี่ต้องดู
มาเดิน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 ที่หมดทุกซอย
<laughs>
ดูนี่เวลามานี่ต้องใส่รองเท้าผ้าใบนะ
ใช่
เพราะพื้นแบบอย่างนี้นะทุกคน
ซอยนี้เป็น ของใช้เนาะพี่
เอ้าตอนนี้เขากำลังนิยมลายสกอต มีหมดนะเสื้อผ้าบ้านผู้หญิง
อืม
เครื่องประดับ
โอ้
อุ้ยดูซิดูซิอ่ะ
เออ
ขนเฟอร์นะ
แปลกเลยอันนี้
อุ้ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจ ร้านนี้นำเสนอรูปแบบการจัดร้านดีมาก มีทั้งวินเทจ street retro style รวมกันได้อย่างลงตัว มีกลิ่นอายความเป็นฮิปสเตอร์ และจุดเด่นของร้านนี้นะฮะ การเล่น mix เพลงสดๆ ให้ดู นี่เป็นอีกหนึ่งร้านนะแต่ครั้งก่อนนี่คือก็มา ได้ของไป เดือดเดือดแรแรเยอะเหมือนกันนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าผ้าหนาวหมดเลยเนาะ
แจ็คเก็ตไฟ
แจ็คเก็ตไฟแจ็คเก็ตไฟก็คือแจ็คเก็ตนักบิน
นักบิน
ทหารอากาศ
ใช่ใช่
อ่านี่คือแจ็คเก็ตทหารอากาศ แล้วร้านนี้เป็นไงบ้าง
ร้านนี้ก็โอ้เป็นแบบแนว
ไทเกอร์
วินเทจอีกร้านหนึ่งนะแจ็คเก็ตก็รุ่นดีๆทั้งนั้นแหละ
รุ่นดีดียังไงเลยเนาะแล้วราคา
ครับ เอ็ม หกห้า เนี่ย
เนี่ยเหรอ
ทหาร
นี่ทหาร เอ็ม หกห้า
ครับ
อุ้ยแต่หนาเหมือนกันเนาะ
หนานะ
ร้านนี้สวยทุกคนร้านนี้สวยบอกเลยว่า ร้านนี้ต้องดูดีๆฮะเพราะว่าเสื้อผ้าสวยหมด เสื้อผ้าสวยหมดเลย อันนี้ก็ตัวละร้อยฮะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะมาฟาร์มของ คือจะต้องมาตั้งแต่หกโมงเช้า
อืม ใช่ถ้ามาเช้าได้เพราะว่าของ
ต้องมาเช้าเลย
มาก่อนก็ได้ก่อนอะของพวกนี้
ใช่ ถ้าสมมติว่ามาช่วงเวลาแบบสิบเอ็ดโมงก็คืออ่ะ
สายละ
ก็มาซื้อของแบบทั่วๆไป
ใช่ เดินเล่นเดินอะไรไปนะ
เดินเล่นเดินเล่นนะฮะ
ต้นไม้ก็มีเนี่ยดู
มีหมดอะที่เนี้ย
มีหมดทุกอย่าง แจ็คเก็ตรีวายตัวนี้ตัวนี้ในรุ่นเก่า
ร้านนี้ยังไงยังไงขอขอขอยืม
ใช่ใช่
อืม
ไม้นะขอยืมไม้
เออไม่เอาไม่ไม่
ของถูกไป
อ่ะยังไงครับ อันนี้ร้านนะ
ใช่ใช่
อ่ะนะถือถือ ไหนเราอยากจะรู้กันหน่อยว่าเป็นไงฮะ ตอนนี้สินค้าเป็นแนวไหน
ตอนนี้สินค้าวินเทจมาแรงขึ้นครับ
ฮะ
วินเทจมาแรงมาก
แล้วตอนนี้ที่ร้าน เป็น
ๆที่ร้านเป็นแนวคาวบอย
เอาเป็นคาวบอยใช่ไหม western เหรอฮะ
คาวบอยหมดเลยครับแนวคาวบอย western ครับ western
เอา western
western พวกเรงรีวาย
เอา
Wrangler อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
และขายไม่แพงครับหลักร้อย
เอ้ยนี่ทุกคน
ใช่หลักร้อยครับเอาไปร้อยแปดสิบบาทรีวาย
นี่คือร้อยแปดสิบบาท
ใช่
และนี่มีมีเพจเพจอะไรไหมครับ
ไม่มีครับขายที่เดียวแค่สองวันเองครับ
โอเคศุกร์เสาร์อาทิตย์
อันดิเลก ใช่ครับ
ก็คือตรงนี้คือที่ประจำ
ที่ประจำครับพี่
อยู่ตรงไหนครับ ที่ประจำ
ตรงอ่าก็เรียกกันซอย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 ห้า
ซอยห้า
ซอยห้าครับ
อ่านะใครเห็นคลิปนี้ก็แวะมานะใครแบบชอบแต่งแนวแบบ western คาวบอย
ใช่ครับได้เลยครับผม คาร์บอย เป็นคาร์บอยพี่เป็นเส้นคาร์บอยพี่ยกไปดูเนี่ยพี่พี่
ตอนนี้
มีเส้นพวกคาร์บอยไว้เนี่ยนั่นนะ
อุ้ย Wrangler
จะอะไรเลยคาร์บอยครับผมราคาไม่แพงอย่างที่คิดเชียงใหม่ครับ
นี่อันนี้พวกนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทครับครับผม
ไทเกอร์ไทเกอร์ใช้ถือเออไทเกอร์ดึงดึงมาแล้วถือโชว์หน่อย
เออสองร้อยแปดสิบบาทเองครับโอ้สวยมากๆ
เอออ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว นี่คือสองร้อย
สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาททุกตัว
ทุกตัวครับอามิเทจ
กระดุมมุกหมดเลยอ่ะอุ้ยนี่กระดุมมุกหมดเลยนะ
มีรีวายอเมริกาก็มีครับ
ว้าว
รีวายอเมริกา ยู เอส เอ ไม่แพงอย่างที่คิดเชียงใหม่ครับมาได้เลยครับ
ไม่แพงอย่างที่คิด
เชียงใหม่ของดีราคาถูก
ของไม่ของดีราคาถูกครับผม ซื้อกักหนังเอาไปสามร้อยห้าสิบ
ไป
หมูสามร้อยห้าสิบ
ซื้อกักหนัง ถูกไหมสามร้อยสิบบาทเสื้อหนังคาวบอย เสื้อหนังคาวบอย
อันนี้ต้องเฉพาะกลุ่มเนาะ
ใช่ครับผมกลุ่มครับ
อ่ะใครแวะมาก็อย่าลืมมาทักทาย
ได้เลยครับขอบคุณมากนะครับ
อืม ใส่อะไรใส่เล็กโอ้ย เสียใจ มาอีกหนึ่งร้านอันนี้ฮะสวัสดีครับ
ก็จะมีงานค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำ
เอ่อตุ๊กตาตุ๊กตาวินเทจนะคะกาดหนองฮ่อ
แนะนำตัวเองหน่อย อ่า
เอ่อถ้าถ้าจะมาเลือกหลากหลายมีสินค้าให้ชมเยอะแยะนะคะเออหลายสไตล์หลายแบบตามที่แบบเด็กๆต้องการ
ที่ร้านของพี่ตุ๊กตาคือเป็นแนวคอนเซปต์ก็คือเป็น military
ถูกต้องค่ะ
ยังไงฮะปีละเก่าปีลึกปีใหม่
อ่า ปีเก่าปีลึกปีใหม่มีครบหมดเลย แล้วแต่เด็กๆก็จะมาดู
อ่า อ่ะเดี๋ยวให้พี่ตุ๊กตาพาทัวร์หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะค่ะดูเลยค่ะ
โอเคอ่ะที่ร้านเป็นไงบ้างไหนมุมไหน
ค่ะ เป็นมุมที่โปรดที่สุดก็คือจะมีฮาคาร์ดมีแบบหลากหลาย แล้วก็จะมี อ่านี่ค่ะ มีรถถังมิกกี้
อ๋อ
จะมีแชมเป้แต่
นี่คือแชมเป้
ค่ะ เป็นกระดุมมุกแล้วก็จะมีฮาคาร์ดนะคะ
โอเค
แล้วก็ เป็นเสื้อผ้าลายเก่าแต่จะลึกไม่ลึกก็อยู่ที่
เอาเข้าไปครับเข้าไปเดินเดินพามา
อยู่ที่ลูกค้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ่ามีเสื้อยืดพวก
ค่ะ อ่าไฟค่ะ
ไฟนี่ไฟ
อ่า นี่นี่ค่ะนี่โอเค นะคะ ก็จะมีแบบนี้
ราคาเป็นไงฮะ
ราคาไม่แพงค่ะ ดูได้หลายหลายแบบ
เท่าไหร่ครับราคาเปิดเท่าไหร่ครับ
อ่าพันสองเองนิดๆอ่า
ประมาณสองแล้วนี่คืออะไรครับ
เอ่อตัวนี้เป็นงานเก่า อันนี้น่าจะของฝรั่งบุกนิงเนาะของพี่ตุ๊กวาเนาะอ่า
ครับ
ยู เอส เมื่อเช้าก็มีคนมาต่อ แต่ว่าไม่โดน
เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดพันสอง
อ๋อพันสอง
แต่ว่าลดได้อยู่ที่มุมคนเล่นนะคะ
อืม เป็น workwear ฝรั่งเศส
เล่น ใช่ค่ะพี่ อ่ารถแมวฝรั่ง
ราคายังไงครับเนี่ย
ราคาเปิดไว้ไม่แพงค่ะ ก็คือประมาณอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยหกร้อยบางทีแล้วก็มีนี่
ถ้าสมมติว่าใครเห็นร้านพี่ตุ๊กแล้วคือพิกัดอยู่ตรงไหน
เออที่หนองฮ่อมาได้นะคะ หน้าพิพิธภัณฑ์ เอ่อวีรกรรมอะไรนะ บรรพตไทยน่ะค่ะ
อ่า
อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะคะ
โอเคโอเค
ค่ะมีงานเก่างานใหม่ไม่ค่อยมีนะคะ เป็นงานเก่าๆแต่ลึกไม่ลึกนี่ต้องให้ลูกค้าดูเองนะคะ
ร้านนี้นะเพื่อนๆอยู่ทางเข้าใช่ไหมทางเข้าใช่ไหม ทางเข้าตลาดเนาะ เต็นท์มองหา เขาเรียกว่าอะไรมองหารถสีส้ม อ่าสีส้มเหมือนเดิมนะฮะและตรงนี้ก็คือกองนี้คือทุกตัวนะ ตาดีได้ตาร้ายอาจจะได้นะฮะตัวละร้อยตัวละร้อย นี่คือตัวละร้อยบาท ทุกตัวนะตัวละร้อย ต้องมาลื้อ นะฮะ ร้อยหนึ่งครับร้อยหนึ่งทุกตัว อันนี้มีร้านเสื้อยืดอีกหนึ่งร้านนะฮะร้านเขาก็มีหลายหลายราคาเหมือนกันนะยี่สิบบาท สามห้าสามตัวร้อยแล้วก็จะเป็นพวกงาน งานหัว สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเราเหมือนเราเคยเจอกันที่เทหรือเจอกันที่ เวียงหนองล่องมะ
ที่เทครับ
อ๋อที่เทเหรอครับ เป็นไงฮะวันนี้มาเดินหนองฮ่อ
ครับก็สนุกดีนะ
ดีไหมที่ที่ไม่เคยมากี่ปี
ดีดี โอ้โหไม่มาหลายเดือนนะพี่สี่ห้าเดือนมีอยู่
หลายเดือน โอเค
ครับผม
อ่ะเดี๋ยว
ก็ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราก็จะ บุกบุกไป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 ร้านของไทเกอร์เนอะ
ไป อ่า ได้ครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวไงก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปนะฮะ
ครับผม
เผื่อจะเป็นอีกหนึ่งร้าน
ครับ ถ้ามาเชียงใหม่ก็
ของหลุดเออ เออ
หลุดเยอะของผมก็หลุดเยอะ
ของหลุด ของหลุดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามคลิปหน้ากันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากติดตาม คลิปต่อๆไปแล้วมีอะไรก็อย่าลืมกด subscribe นะฮะ
ครับ